สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับผู้ความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Cups นะครับหรือว่าไพ่เจ็ดถ้วยไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งคิดถึงคนที่เขารักนะครับว่าทุกอย่างที่เราผ่านอะไรกันมาเนี่ยการทำสิ่งต่างๆร่วมกันนะครับเหมือนนิทานเรื่องนึงกาลครั้งหนึ่งเราเคยรักกันกาลครั้งนึงเราเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเคยมีรอยยิ้มที่จริงใจต่อกันเคยมีความรักที่จริงใจต่อกันเคยทำหลายๆอย่างร่วมกันอาจจะเป็นการแต่งงานการวางแผนสร้างครอบครัวการลงทุนลงแรงนะครับการทำหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันนั่นเองคุณอาจจะผ่านการแต่งงานกันหรือว่าสร้างครอบครัวกันมานั่นแหละหรือคุณอาจจะมองถึงไพ่เจ็ดถ้วยหมายความว่ามองถึงอนาคตหลายๆอย่างที่จะทำกับเขาการวางแผนสร้างครอบครัวการวางแผนอนาคตกับเขานั่นเองนะครับไพ่เจ็ดถ้วยบอกแบบนั้นเลยมานั่งคิดถึงสิ่งเหล่านั้นว่ามันจะเป็นได้อีกหรือเปล่านะคิดถึงกาลเวลาคิดถึงกาลครั้งหนึ่งคิดถึงวันเวลาที่เราเคยผ่านความรักความทรงจำสีจางๆความรักที่เราเคยมีต่อกันนั่นแหละนั่งครุ่นคิดว่าเราทำขนาดเนี้ยนะครับเราผ่านกันมาขนาดเนี้ยเธอยังจะทิ้งกันลงอีกหรือเปล่าเธอยังจะไปจากกันได้อีกหรือเปล่าพอไพ่ใบต่อมาทำไมถึงอยากจะบอกเขา King ถือเหรียญนะครับหรือ King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญจะเห็นภาพภาพของผู้ชายคนหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนของเพื่อนของเขาว่าเนี่ยคือคนที่เราเลือกนะคนที่เรารักนะคนที่เราจริงจังมั่นคงด้วยนะแต่เราก็อยากจะบอกเขาให้เขาทราบนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือภาพของ King ถือเหรียญหมายความว่าความรักของชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยคุณยังคงมั่นคงรักเขาอยู่เลยยังคงทำเหมือนเดิมหลายคนอาจจะเหมือนกับส่งเสียเรื่องเงินช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับหรือทำอะไรที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลเขาเหมือนเดิมทำเหมือนปกติทุกอย่างหรือพร้อมจะให้อภัยเขาเสมอเลยไม่ว่าจะเคยทำผิดกับเราเคยทิ้งเราไปแต่อยากจะบอกเขาว่าเรายังรักเขาอยู่นะเรายังอยากจะมีเขาอยู่นะเรายังเลือกเขาอยู่นะเรายังเฝ้ารอเขายังคนเขายังคือคนที่เป็นคนเดียวที่เรายังรักแล้วก็มั่นคงคือคนที่ใช่สำหรับเราเนี่ยอยู่เลยเพราะฉะนั้นไพ่ King of Pentacles ใบนี้บอกว่าเหมือนเราอยากจะบอกเขาว่าเนี่ยบ้านอยู่นี่นะนะครับเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งไหมเขาชี้ไปที่บ้านบ้านอยู่นี่นะวันใดวันหนึ่งที่คุณมีความสุขกับคนอื่นเนี่ยโอเคคุณอาจจะยังไม่อยากกลับมาแต่วันใดวันหนึ่งที่คุณมีความทุกข์ถูกเขาทำร้ายหรือเสียใจหรือเจ็บปวดเนี่ยหรืออยากกลับมาอยู่บ้านเนี่ยบ้านของเรารออยู่นะจำโต๊ะกับข้าวที่กินข้าวกันได้กันได้กันได้ไหมจำห้องนอนจำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่คิงถือเหรียญหมายความว่าคุณอยากจะบอกเขาว่าคุณยังคงอยู่ตรงนี้ยังคงรักเขาอยู่แบบนี้ยังคงเป็นบ้านหลังนึงยังคงเป็นผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงที่ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนแม้ว่าเขาจะไปมีคนอื่น แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการเราวันนี้ แต่วันใดถ้าเกิดเขาไม่มีใครวันใดวันหนึ่งเขาไม่เหลือใครเนี่ยนะครับเราจะบอกว่ากลับมานะบ้านยังอยู่ตรงนี้เสมอเรายังอยู่ตรงนี้เสมอความรักยังอยู่ตรงนี้เสมอเลยแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Emperor นะครับ Emperor ใบนี้เป็นภาพของผู้ชายคนนึงที่เขากำลังโทรศัพท์หาคนที่เขารักอ่ะเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ เจ็ดถ้วยกับคิงถือเหรียญหมายความว่ายังไงหมายความว่าตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไพ่สองใบนี้ ชาวราศีเมถุนท่านคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วคุณอาจจะมีความสุขหรือแบบหลุดพ้นจากความรักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคิงถือเหรียญหมายความว่าคิงถือเหรียญกับเจ็ดถ้วยหมายความว่าตอนนี้คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาชาวราศีเมถุนท่านจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาให้เลือกเข้ามาให้รัก แต่คุณก็เหมือนกับเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มไม่ได้เลือกใครหรอกเริ่มไม่ได้สนใจใครหรอกนะครับและไพ่ขึ้นมาคือ Emperor พอคุณตัดสินใจว่าจะไปมองหาสิ่งอื่นจะเริ่มมองเรื่องเงินเรื่องงานจะโฟกัสตัวเองเป็นหลักแล้วเริ่มแคร์ตัวเองเป็นหลักแล้วเริ่มให้โอกาสตัวเองแล้วเนี่ยเริ่มอยู่ได้แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมา Emperor คนที่เขาอยากจะโทรศัพท์หาคุณเพราะฉะนั้น Emperor ใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ Emperor ตอนที่เขาทำร้ายคุณตอนที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับคนที่ไม่ต้องการคุณหรอกแต่พอเวลาผ่านไปครบเดือนครบปีปุ๊บเนี่ยนะครับพอเดือนตุลาคมเนี่ยเห็นไหม October เป็นรูปของปฏิทินพอถึงวันเกิดเราพอถึงวันเกิดของชาวราศีเมถุนหรือว่าวันครบรอบกำหนดที่เราเคยคบกันหรือเคยรักกันเนี่ยครบปีเนี่ยนะครับหรือไม่เกินปีเนี่ยเขากลับกลายเป็นคนที่อยากจะติดต่อคุณอยากตามหาคุณว่าตอนนี้คุณอยู่ไหนเขาอยากกลับมารักคุณนะเขาอยากกลับมาหาคนดีคนเดิมนะเขาอยากกลับมาบ้านหลังนี้นะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าคุณคงอยากจะเตือนสติคนที่คุณรักก่อนที่เธอจะทิ้งกันไปก่อนที่เธอจะทำร้ายกันก่อนที่เธอจะเลือกคนอื่นนะครับคุณจะบอกเขาว่าบ้านอยู่ตรงนี้นะถ้าคุณยังอยากกลับมาแต่ถ้าคุณกลับมาในวันเวลาที่มันมันสายเกินไปเนี่ยบ้านที่มันอยู่ตรงนี้ มันอาจจะไม่ใช่ที่สำหรับคุณก็ได้เพราะเราเนี่ยก็เหมือนกับคนที่อยู่ได้แล้วคนที่เริ่มมีความสุขคนที่มั่นคงคนที่เริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการที่เหมือนกับมองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้อาจจะเป็นการที่ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยมองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นแล้วเขากลับมาในวันที่สายเกินไปเขากลับมาในวันที่เหมือนกับเราอยู่ได้แล้วนะครับเราเลยอยากเตือนสติเขาว่าวันที่เขาทำร้ายเราวันที่เขาไม่ต้องการเราวันที่เขาบอกเลิกบอกลาเราไปเนี่ยนะครับเขาจำมันได้หรือเปล่า นั่นเองไพ่ใบต่อมานะผมมีไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Pentacles หรือว่าไพ่เจ็ดเหรียญไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าคนของคุณเนี่ยเขายังเห็นสิ่งที่คุณทำให้เขานะ เพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเหมือนกับทำดีมาตลอดเลยคบกันมาอาจจะเกินหนึ่งปีเกินสองปีหรือคบกันมาเจ็ดปีแล้วสิบปีก็มีคบกันมาหลายปีแล้วเอาง่ายๆเลยนะครับชาวราศีเมถุนคนที่คุณรักอาจจะมีวันเวลาดีๆร่วมกันเหมือนกับคนที่นึกถึงหลับตานึกถึงความรักอยากให้ชาวราศีเมถุนลองหลับตาแล้วลองนึกถึงดูว่าคุณกับเขาเนี่ยผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะแล้วคุณก็ทำดีที่สุดแล้วจริงๆคุณรักเขาด้วยหัวใจคุณพยายามทำสิ่งที่ดีมาตลอด นะครับคุณค่อนข้างจะคิดถึงที่มันผ่านมาว่าเราทำดีไปหมดแล้วทำดีทุกอย่างแล้วเพื่อคนที่คุณรักพยายามเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆให้เขานะครับหลายๆท่านจะมีการดูแลเรื่องเงิน นะครับหรือว่าการเหมือนกับทำดีที่สุดในความสัมพันธ์น่ะทำแต่สิ่งดีๆทำแต่ความรักดีๆไม่คิดว่าสิ่งดีๆที่เรามอบให้ไปเนี่ยเขาจะทิ้งมันไปเขาจะไม่เห็นคุณค่ามัน แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าสิ่งดีๆมันยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำลงไปมันไม่ได้หายไปไหนนะสิ่งดีๆยังคงอยู่หมายความว่าทุกอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ยถ้าคุณหลับตา นะครับเดี๋ยวคุณลองคิดดูเนี่ยมันอยู่ในหัวใจของเขาเนี่ยแหละเขาถึงกลับมาติดต่อคุณเหมือนกับ Empire เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนหลายท่านว่าคนรักที่เลิกรากันไปนะครับมีปัญหากันมาไม่เกินหนึ่งปีนะครับไม่เกินกำหนดเนาะไม่เกินปฏิทินนะหน้าปฏิทินนึงก็คือหนึ่งปีถูกไหมครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าวันเนาะก็ จะกลับมานึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้จะกลับมานึกถึงคุณค่าที่คุณเคยทำให้เขาเขากลับมาเพราะนึกถึงสิ่งดีๆเขากลับมาเพราะเขานึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้ความรักที่ดีคุณให้เขานะครับนึกถึงความรักที่ผ่านๆมาที่คุณให้เขานั่นเองแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Four of Pentacles หรือว่าไพ่สี่เหรียญไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าเหมือนกับคุณกำลังค้นหาคำตอบว่าเราควรจะกลับไป รักษาความรักแบบนี้ไหมเราควรจะตามหาเขาไหมเราควรจะติดต่อเขาไปหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่าถ้าเกิดคุณยังมีหัวใจนะครับคุณยังมีเขาอยู่ในหัวใจคุณยังต้องการเขาอยู่คุณยังเห็นคุณค่าเขายังเห็นว่าโอเคแหละมันเป็นยังเป็นยารักษาโรคมันจะเป็นเหมือนกับสิ่งดีๆที่เรายังมองเห็นอยู่ยังมีประโยชน์สำหรับเราอยู่นะครับยังยังมีทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มใจนะครับหรือว่าความรู้สึกว่าเราอยากจะรักษามันเนี่ยไพ่ใบนี้คือการแนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่าถ้าคุณอยากรักษาความรักของคุณเอาไว้ครั้งนี้นะครับเจ็ดถ้วย คิงถือเหรียญ อาจจะเป็นการส่งคลิปนี้ไปบอกเขานะครับว่าเรายังอยู่ตรงนี้หรืออาจจะส่งเพลงกาลครั้งหนึ่งนะครับไปบอกเขาว่าการละครั้งหนึ่งจำได้ไหมว่าเราเคยรักกันการละครั้งเราเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยมีความสุขและบ้านหลังเนี้ยแล้วคุณคนเนี้ย ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลยท่านจะกลับมาเนี่ยก็กลับมาในวันที่มันเป็นไพ่สี่เหรียญกลับมาตอนที่ยังมีคุณค่ากลับมาตอนที่ยังต้องการกันกลับมาตอนที่ยังอยากจะกอดกันอยากจะรักกันอยากจะรักษากันเอาไว้นะไม่ใช่กลับมาในวันที่เหมือนกับ Empire กลับมาในวันที่คุณเหมือนกับเคยทำร้ายฉันเคยเลิกฉันไปแล้วเหมือนกับคุณเหมือนกับไปครบกำหนดแล้วอ่ะคุณไปตามทางของคุณแล้วคุณไปไม่รอดคุณต้องการฉันคุณถึงกลับมาไพ่บอกแบบนี้นะครับไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือไพ่หนึ่งไม้เท้า ถ้าเกิดถามว่าชาวราศีเมถุนตอนนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งไม้เท้าคือเรื่องของความมั่นคง การจุดเทียนเห็นไหมครับคุณอาจจะมีความหวัง นะครับเพราะฉะนั้นความรักความมั่นคงที่ชาวราศีเมถุนมีให้คนที่คุณรักเนี่ย ผมเชื่อคุณเป็นคิงถือเหรียญกับหนึ่งไม้เท้า คุณเป็นคนที่รักใครเนี่ยเวลารักใครเนี่ยก็รักมากรักสุดหัวใจพยายามทำดีที่สุด นะครับยังคงอยู่ที่เดิมยังคงไม่รักใครทั้งๆมีตัวเลือกเข้ามามีคนใหม่ๆเข้ามาให้เลือกให้คุยให้เปิดใจใหม่แต่คุณยังไม่ไปเพราะว่าหัวใจคุณยังอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น Eight of Wands เนี่ยคือไพ่ของกำหนดที่ว่าชาวราศีเมถุนท่านที่คุณยังรู้สึกอยู่ตอนนี้เนี่ยหรือยังรักยังรออยู่เนี่ยก็เพราะว่าเป็นคนจริงจังกับความสัมพันธ์เป็นคนที่เวลารักใครและเลือกใครแล้วเนี่ยก็จะมั่นคงอยู่แบบนั้นนะครับไม่ยอมไปไหนแต่เมื่อไหร่ที่หมดรักแล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะเหมือนคนที่เหมือนกับเจ็ดถ้วย หลุดพ้นแล้วเริ่มแคร์ตัวเองเริ่มรักตัวเองเริ่มกลับมาหันดูแลตัวเองเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าเริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องหนึ่งไม้เท้า กลับมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการที่เราอยู่ได้อย่างมั่นคงมีความสุขแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนว่าคุณเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูไพ่แนะนำชาวราศีเมถุนแล้วก็ การทำนายในเดือนสิงหาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Page of Cup นะครับหรือว่าเด็กถือถ้วยไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับตั้งแต่ผ่านมิถุนายนกลางปีเป็นต้นมาเนี่ยนะครับคุณเริ่มดูดีขึ้นแล้วจะเห็นภาพของผู้ชายคนนึงเขาส่องกระจกผู้หญิงคนนึงเขาส่องกระจกนะครับแล้วเหมือนกับเห็นเงาตัวเองว่าเอ้ยเราตื่นแล้วว่าเราได้สติแล้วว่าเอ้ยเรามีคุณค่ามากกว่าที่ต้องกลับไปเจ็บนะเราทำดีที่สุดแล้วนะเรารักเขามากที่สุดแล้วนะเราพยายามอยู่บ้านหลังเนี้ยพยายามดูแลเขาอย่างดีพยายามทำสิ่งดีมาตลอดเนี่ยแต่เขาไม่เห็นค่าเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเขาไม่เห็นค่าเราถ้าเขาไม่รักเราเราก็ต้องกลับมารักตัวเองเริ่มกลับมาเห็นตัวเองเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองถึงเวลาที่ต้องรักตัวเองแล้วถามว่ายังรักอยู่ไหม คิงถือเหรียญเจ็ดเหรียญหนึ่งไม้เท้ายังรักอยู่แล้วแต่มันเจ็บเกินที่เป็นเด็กถือถ้วยเจ็บเกินที่เหมือนกับจะกลับไปเป็นคนที่ไม่มีค่าอะไร จะเจ็บเกินกว่าการที่จะเหมือนกับการที่เราไปทำดีกับใครแล้วเขาไม่เห็นค่าเราเพราะฉะนั้นเด็กถือถ้วยหมายความว่าคุณตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปดูดีขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นนะครับเริ่มอยู่ได้มากขึ้นมีโอกาสเรื่องความรักใหม่ๆเข้ามามีตัวเลือกมากขึ้น มีคนเข้ามาให้คุยเข้ามาให้เลือกนะครับแต่คุณเริ่มคิดแล้วว่าถ้าเกิดใครคบใครเนี่ยต้องเป็นเด็กถือถ้วย ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นต้องเป็นคนที่ดูแลเราได้ไม่ใช่เราดูแลเขาฝ่ายเดียวเพราะฉันทำนายว่าคุณจะพบเจอเด็กอายุน้อยกว่าคุณอาจจะพบคนอายุน้อยกว่านะครับหรือพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาที่เหมือนกับคนที่เขาสามารถเข้ามาดูแลคุณได้ตอนที่คุณอาจจะพบเจอแล้วก็ได้หรืออนาคต จากเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาที่ผ่านเป็นเดือนปีเกิดคุณนั่นแหละนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจจบแล้วก็เลิกนะครับแล้วคบกับใครมาเกินครบเวลากำหนดแล้วเนี่ยแล้วคุณตัดสินใจ move on เนี่ยก็จะพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาในอนาคตนั่นเองที่กำลังรอคุณอยู่ตั้งแต่มิถุนาสิงหาเป็นต้นไปเป็นต้นไปนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Tower ไพ่ Tower ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าคนคนรักของคุณที่เลิกลากันไปเนี่ยนะครับที่เขาโมโหคุณที่เขาทำอะไรไปด้วยอารมณ์เนี่ยนะครับที่เขาเป็น Employer เข้ามา ที่เขาเคยทิ้งคุณไปเนี่ยที่เขาตอนนั้นเขาเหมือนกับเขาไม่ต้องการคุณเนี่ยวันนี้ Employer กับ Tower กลับกลายเป็นคนที่พยายามติดต่อคุณด้วยความรู้สึกว่าหายไปไหนคุณทำไมถึงทิ้งเขาทำไมคุณถึงไม่ใจอ่อนทำไมคุณถึงไม่รับโทรศัพท์ ทำไมคุณถึงไม่ยอมเปิดช่องทางทำไมคุณถึงตัดสินใจเลิกลากับเขาเพราะฉะนั้นไพ่ Employer กับไพ่ Tower ใบนี้ว่าคนรักของชาวราศีเมถุนที่เลิกลากันไปเนี่ยนะครับในวันนั้นที่เขาใช้อารมณ์หรือเขาทำร้ายคุณด้วยความรู้สึกไปเนี่ยวันนี้เขากลับมาคิดแล้วว่าเขาพยายามติดต่อคุณนะพยายามมองคุณผ่านทางโซเชียลพยายามติดต่อพยายามหาค้นหาแต่วันที่คุณตัดสินใจว่าเด็กถือถ้วย วันที่เราเติบโตขึ้นในวันที่เราอยู่ได้แล้วในวันที่เรามีความสุขแล้วในวันที่เราเหมือนกับเริ่มดูแลตัวเองเริ่มรักตัวเองแล้วเขากลับเห็นค่าคุณนะแต่วันที่คุณเขาทิ้งคุณไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดดีๆประมาณนั้น ไพ่ใบต่อมานะครับตำแหน่งที่เก้าไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Cups หรือว่าหนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนท่านว่าความรักของคุณที่เลิกรากันไปถ้าไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเป็นความสุขเป็นความรักเป็นความรักที่เริ่มต้นกันใหม่ที่ทะเลาะกันไปด้วยอารมณ์หรืออะไรใดก็ตามนะครับถ้าไม่เกินสี่เดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยยังกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกันอยู่แต่ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะครับพยายามอย่าใช้อารมณ์พยายามเหมือนกับให้โอกาสกันปรับเปลี่ยนนิสัยกันนะครับและไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Cups หมายความว่าการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นความสุขใหม่ๆการมีความสุขจนเอ่อล้น นะครับวันที่น้ำตามันไหลออกมาวันที่เราเจ็บปวดวันที่เราเสียใจเนี่ยถ้าเราไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจไม่เคยร้องไห้เนี่ยวันนี้เราอาจจะมีความสุขก็ได้เพราะฉะนั้น Eight of Cups หมายความว่าตำแหน่งของชาวราศีเมถุนท่านในอนาคตที่รอคุณอยู่เนี่ยคุณมีโอกาสพบเจอความรักใหม่ๆที่มีความสุขกว่าเดิมใครผ่านความเจ็บปวดอกหักเสียใจร้องไห้ความสุขรออยู่ความรักดีๆรอเราอยู่อย่าไปร้องไห้เลยเพราะเราทำดีที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดคนรักเก่ากลับมาก็จะกลับมาทำตัวเริ่มต้นกันใหม่มีความสุขมากกว่าที่เคยทำร้ายกันกลับมาแก้ไขกลับมาปรับปรุงตัวอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย มันสายเกินไปหรือเปล่าอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังจะให้อภัยเขาหรือเปล่านะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือบทสรุปความรักของชาวราศีเมถุนท่านว่า Nine of Cups หรือไพ่เก้าถ้วย เป็นรูปของ Happy Birthday เห็นไหมครับงานวันเกิดงานปาร์ตี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ามันเป็นความครบรอบใครที่ผ่านวันเดือนปีเกิดชาวราศีเมถุนท่านมาแล้วเนี่ยบทสรุปความรักของคุณคือเหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยเขานึกถึงคุณนะเขาจะกลับมาในวันที่ครบรอบคุณนั่นแหละครบรอบการคบกันครบรอบการเป็นแฟนครบรอบการแต่งงานครบรอบวันเกิดของเขาของเรานะครับเขาจะกลับมาอวยพรวันเกิดคุณเขาจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกับคุณแต่ไพ่เก้าถ้วยใบนี้ว่าเขาจะกลับมาแค่ติดต่อนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาแคร์คุณเหมือนกับที่คุณเนี่ยอยากหวังว่าการกลับมาครั้งนี้จะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมจะกลับมาเป็นคิงถือเหรียญจะกลับมาเป็นคนรักคนเดียวที่เราเคยดีต่อกันเคยมั่นคงต่อกันเนี่ยอีกหรือเปล่าแต่ไพ่เก้าถ้วยก็บอกว่าถ้าเกิดเขากลับมาผ่านๆถ้าเขากลับมาแบบไม่ได้กลับมาด้วยความจริงใจไม่ได้กลับมาเพราะเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นไพ่เก้าถ้วยใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยคุณก็จะมีความสุข กับตัวของคุณเองคุณก็จะเหมือนกับหลุดพ้นเมื่อถึงเวลาเมื่อครบรอบเมื่อผ่านวันเดือนปีเกิดคุณมาเนี่ยแหละ นะครับคุณจะพบเจอความสุขที่แท้จริงนั่นเองรอคอยคุณอยู่คนสังคมกลุ่มใหม่ความรักใหม่ นะครับที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมนะครับไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ของคนรักของชาวราศีเมถุนนะครับมาดูกันว่าเขารู้สึกไงคุณบ้าง ไพ่ใบแรกนะผมขึ้นมาว่า Hierophant เข้ามาขอทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขายังรักคุณอยู่ยังมีความผูกพันยังมีสิ่งดีๆที่เขามองคุณอยู่เขาเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนเหมือนกับเป็นพระเจ้าอ่ะเป็นเหมือนกับคนดีที่ให้อภัยเขาตลอดเพราะฉะนั้นเขาถึงเป็นไพ่เก้าถ้วยบางทีเขาอาจจะทิ้งคุณไปไม่แคร์คุณตอนที่เขาทำร้ายคุณแต่พอเขากลับมาเนี่ยเขาเป็นไพ่ Hierophant น่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีความผูกพันสิ่งนี้ที่ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยรักและดูแลและทำดีมาตลอดคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันคุณอาจจะเหมือนกับแต่งงานกันมาหรือมีลูกมีครอบครัวหรืออะไรกันมาเนี่ยแหละถึงกลับมาไงนะครับและไพ่ขึ้นมาว่า The Hangman ขอทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะคิดถึงคุณด้วยความรู้สึกว่า มันคือเห็นคุณค่าจิตใจของคุณเห็นความมั่นคงของหัวใจคุณนะเขาเห็นความรักแท้จริงของคุณนะว่าที่เขาทำร้ายคุณขนาดนี้ทำไมคุณยังห่วงใยเขาอยู่นะทำไมคุณยังรักเขาอยู่นะทำไมคุณยังอยู่ตรงนี้อยู่นะทั้งที่คุณมีทางไปที่คุณมีตัวเลือก แต่คุณไม่ไปอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาคงเห็นความจริงใจของเราแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาคิดถึงคุณเขาแอบส่งคุณอยู่แต่เขาอาจจะยังไม่กลับมาเพราะยังมีคนความสุขกับคนอื่นอยู่ยังแคร์คนอื่นอยู่ถามว่าเขารักเราไหม ไพ่ขึ้นมาว่า Two of Cups ขอทำนายความรักของชาวราศีเมถุนนะท่านว่าคนรักของคุณถ้าเลิกกันไปไม่เกินหนึ่งปีเนี่ย เขายังรักคุณอยู่เขายังจะกลับมาเจอหน้ายังกลับมาพูดคุยยังกลับมาติดต่ออยู่แต่ถ้าเกิดเลิกไปเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยคุณก็พบเจอความรักที่เหมือนกับ มงกุฎอันใหม่พระราชาคนใหม่นะครับเทพบุตรคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้วคุณอาจจะมาเจอความรักที่คุณกล้ามอบความรักความดีๆสิ่งดีๆเนี่ยให้แก่กันนั่นเอง นะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Knight of Pentacles หรืออัศวินถือเหรียญก็ขอทำนายไว้ก่อนเลยว่าการกลับมาของเขาเนี่ยเป็นอัศวินถือเหรียญเข้ามา กลับมาด้วยความร้อนรนกลับมาเพราะมีปัญหากลับมาเพราะอยากจะกลับมาแค่ติดต่อเราทั่วๆไปก็มีเพราะฉะนั้นอัศวินถือเหรียญใบนี้บอกว่ามันยังมีความรู้สึกที่นอกจากชื่อคุณแล้วเนี่ยมันมีสิ่งอื่นที่มันมันมีสิ่งดีๆหลงเหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นจำได้เสียจากความรักมันยังหลงเหลืออยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นที่บอกไปอะไรที่คุณเคยให้ความรักที่คุณเคยทำเนี่ยมันอยู่ในหัวใจของเขาเนี่ยแหละมันไม่ได้หายไปไหนเลยทิ้งไว้ในใจของเขาแล้วนั่นเองนะครับไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่า do not drink poison ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าถ้าคุณรู้ว่าคนนี้เขาทำร้ายคุณคุณรู้ว่ามันเป็นยาพิษอะนะครับคุณเหมือนกับสโนไวท์อะที่อยากจะกินแอปเปิลอาบยาพิษหรือเปล่า นะครับอยากจะทำร้ายตัวเองอยากจะดื่มยาพิษหรือเปล่า นะครับถ้ารู้ว่ามันไม่ดีเนี่ยโอเคครึ่งนึงอาจจะเจ็บไปแล้วก็เปลี่ยนซะแต่เกิดรู้ว่ามันยังเจ็บยังเสียใจยังไม่ดีเนี่ยแล้วกลับมาก็ยังไม่ดีอยู่เนี่ยมันก็ควรจะไม่ต้องไปกินยาพิษนี้อีกแล้วนะหยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วหยุดทำให้ตัวเองเจ็บหยุดดื่มยาพิษจากคนที่เรารักได้แล้วจากคนที่เรารักเขาได้แล้ว นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ